มาแล้วครับขบวน259นะครับ มาในเวลา 4:31 น.นะครับต้นทางธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับจะมีรอบดึกนะครับรอบ 3 ทุ่มครับ รถเปล่านะครับ มารับ ไม่รู้ใครนะครับเป็นนายกหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยครับมารอดูครับ259ครับมาแล้ว มาครับ CK นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาครับ 4041นะครับ เดี๋ยว5 โมงจะมีอีกรถหนึ่งนะครับรถผ่านครับ จะมีรถผ่านนะครับเป็นขบวน910นะครับ เดี๋ยวมีรถ 3 ทุ่มครึ่งนั่นแหละครับมีรถมามืดตึ๊บเลยครับโทรศัพท์อะ ไปแล้ว นะครับ นี่นะครับมาต่อขบวน910นะครับออกสถานีเวลา 5:00 น.นะครับ ตอนนี้ครับคันเริ่มลงแล้วนะครับ หน้าดิสรางวัตการและผ่านอัตโนมัติหัวนานแล้วครับ มาครับ ครับผลดาเตือนเรียบร้อยครับ มารอดูรถนะครับ ครับดิสรางนะครับ มาครับ คันนำก็1109คันท้าย1126นะครับไปแล้ว กระทบใหญ่เลยนะครับเนี่ยเสียงรางรถไฟ ไปแล้วครับ เอ้ยเดี๋ยวล้มไม่โอ้โหเอ้ยคันขึ้นเลยไปกันใหญ่เลย ไปแล้วครับเดี๋ยวมีอีกรอบนึงครับรอบ 3 ทุ่มครึ่งครับดึกเลยครับ